ก่อนจะจากกันไปเรายังมีสกู๊ปดีๆทางไทยเบฟนะครับวันนี้นำเสนอตอนชื่อว่าศรศิลป์บรรเลงสืบสานศิลป์ไทยไปรับชมเลยครับ
หลวงดิไพเราะในมุมมองของคนอื่นนั้น ถือว่าเป็นดุริยกวี เป็นนักดนตรีเอกที่มีผลงานมากมาย ทั้งในด้านของการบรรเลงดนตรี การประพันธ์เพลง แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย เป็นผู้ที่ทำให้วงการดนตรีของเมืองไทยนั้นได้มีความเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ ด้าน แนวคิดที่คุณครูหลวงบัณฑิตไพเราะได้สืบทอดหรือว่าส่งต่อมาในลูกหลานในสายตระกูลนะครับ ก็มีในหลาย ๆ เรื่อง เรื่องของดนตรีเป็นเรื่องหนึ่ง แต่เรื่องของการที่เป็นนักดนตรีที่ดีนั้นเป็นเรื่องที่ท่านเน้นอย่างมาก คือความเคารพ ความวิริยะอุตสาหะ การทำอย่างสม่ำเสมอ มีวินัยในตัวเอง คุณค่าของดนตรีนั้นมันมีอะไรบ้าง มีตั้งแต่คุณค่าที่เป็นบทเพลง เป็นเรื่องราวคุณค่าที่อยู่ในงานช่าง หรือว่าในด้านของศิลปะต่างๆ หรือคุณค่าทางด้านของวัฒนธรรมที่มันเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นในปัจจุบันผมเชื่อว่าดนตรีไทยยังมีลมหายใจอยู่ เพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนรูปแบบไป ซึ่งตรงนี้ครับ คนดนตรีเองจะต้องทำความเข้าใจ เรื่องของการสืบสานและต่อยอดนั้นคงมองได้หลายมิตินะครับ แต่ผมมองลักษณะที่ว่าเรากลับไปสร้างในเรื่องของพื้นฐานให้แข็งแรงมั่นคงครับ เพราะเราเชื่อว่าถ้าเด็กๆมีพื้นฐานที่แข็งแรงแล้ว มีความเข้าใจที่ถูกต้องแล้ว ชัดเจนในสิ่งที่เราฝากไว้ให้ เขาก็น่าจะมีโอกาสในการที่ทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นไปได้อย่างสวยงามครับ
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน